สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับ วันนี้วันที่ 6 ครับผมเนาะ 6 กันยายน 2566 ครับ มาแล้วครับผม เลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเข้าดีครับผมเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างผมเลขวิ่งครับ แต่ว่าเลขจับคู่ก็เข้าแน่ผิดแน่ครับผม ก็ให้เป็นแนวทางครับ งวดที่แล้ววิ่งบน 4 เข้าที่หลักร้อยครับ เข้าที่หลักร้อย นี่ครับ วิ่งล่าง 3 ครับ ไม่เข้าครับ จับคู่ไม่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดนี้ส่งมาให้แล้วครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ก่อนอื่นให้ดูเจ้านี้ก่อนครับ เผื่อมี FC ทางช่องสนใจครับผมเนาะ นี่ครับ FC ใจดีจากกทมครับ เพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ วิ่ง 1 รอง 0 ครับ 51 71 91 50 ครับ นี่ครับ เข้าที่ 91 ตรงๆ ครับ ส่งมาให้วันที่ 17 สิงหาครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้ส่งมาให้แล้วครับ นี่ครับ วิ่ง 7 ครับผม จับคู่ครับ 17 27 37 38 เด่นที่ 37 38 ครับ เน้นบนกันล่างครับ FC ใจดีครับ นี่ครับ งวดก่อนเข้าที่ 91 อยู่จ้า เพิ่นว่าครับ นี่ครับ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับผม ก็ถือว่าเลขหน่อยคู่มากครับผม มีแค่สี่คู่เองครับ มีแค่สี่คู่เอง เห็นบ่ครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วครับ 91 ตรงๆ ครับ งวดนี้ครับ นี่ครับ เอาตามนี้ครับผมเนาะ หรือว่ามี FC ทางช่องได้ดูคลิปหรือยัง ดูก่อน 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 เดี๋ยวผมหาให้นะ แป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวเขียนให้ นี่ครับ ดูก่อนนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง แป๊บ นี่ได้มาแล้วครับผม นี่ครับ ผมเขียนมาแล้วครับ นี่ครับ FC ใจดีกทมครับ วิ่ง 7 ครับผม บนล่างครับ วิ่ง 7 บนล่างครับ จับคู่ครับ 17 27 38 37 ครับ นี่ครับ เลขเพิ่นมีแค่สี่คู่เองครับผม บนล่าง งวดที่แล้ว 191 เข้าตรงๆ ครับ คลิปนี้จะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับ บวกกับ FC ใจดีจากกทมครับผมเนาะ ดูซิของอาจารย์รันพนมไพรงวดนี้ตัวไหนเอ่ย งวดนี้ครับ วิ่ง 9 บนครับ วิ่ง 4 ล่างครับ วิ่ง 9 บนวิ่ง 4 ล่างครับนี่ครับ เลขวิ่ง 14 งวดผิดงวดเดียวครับผมงวดนี้งวดที่ 15 จริงๆครับเลขวิ่งเพิ่นแม่นมากครับผม นี่ครับ แต่ว่าจับคู่เขาแน่บ่เขาแน่ครับผมเนาะนี่ครับ จับคู่ 2 4 9 7 0 4 4 3ไม่ใช่ 4 9 9 2 9 5 ครับเน้นที่ 2 4 กับ 97 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับแป๊บหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวเขียนให้เพราะว่า มีคนไลน์มาหาเยอะเลยดูก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูก่อนผมดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำงานคนเดียวครับไม่มีแอดมินเด้อ ทุกอย่างต้องผ่านผมครับผมเนาะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ครับ โอเคครับ โอเคครับโอเคแล้วมาเขียนแนวทางให้ครับ ของอาจารย์รันพนมไพรครับ งวดนี้ ได้มาแล้วเด้องวดนี้ อาจารย์รันพนมไพรอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ รันพนมไพรครับ อาจารย์รันพนมไพร วิ่งบน 9วิ่งล่าง 4 ครับ วิ่งล่าง 4 จับคู่ครับ 2 4 9 7นี่ครับ แล้วก็มี 0 4 4 9 9 2 9 5 ครับ รอแป๊บหนึ่งครับผมเน้นให้ก่อนเน้นให้ก่อน บนวิ่ง 9 ครับ ล่างวิ่ง 4 ครับ เน้นที่ 2 4 กับ 9 7 ครับ วันที่ 16/9/66 ครับ นี่ครับ โอเคครับโอเค ครับผม แคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับ แคปหน้าจอครับ ของ FC ใจดีจากกทมครับ วิ่ง 7 บนล่างครับผม 17 27 37 38 เน้นบนกันล่างครับ เน้นที่ 37 38 ส่วนของอาจารย์รันพนมไพรครับ วิ่งบน 9 ครับ วิ่งล่าง 4 ครับ วิ่งบน 9 ครับ วิ่งล่าง 4 ครับ เน้นที่ 24 ครับ จับคู่ 24 กับ 97 ครับ เน้น 2 คู่นี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มี 04 49 92 95 ครับ นี่ครับผม ส่งมาให้ครับ ตามนี้เลยครับผมเนาะ เลขวิ่ง 14 งวด ผิดงวดเดียวครับ งวดนี้งวดที่ 15 ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองเด้อ เดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม หรือว่าใครรอเจ้าไหนบ้างครับผม นี่ครับ เลขวิ่งสายโจร คนก็รอเยอะมากเลย นี่ครับ ก่อนวันเลขออก 1 วันนะครับ ก่อนวันเลขออก 1 วันครับผมเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ เช้าวันเลขออกครับ เช้าวันเลขออกครับผม นี่ครับ ประมาณ 10 โมงกว่าครับผมเนาะ พี่ต่ายออกรับแรกครับผม ถ้าใครรอพี่ต่ายอยู่ก็รอก่อนนะครับ ช่วงนี้พี่ต่ายไม่สบายครับผมเนาะ เป็นหวัดเป็นไข้ครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ตามนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอครับ ตามนี้เลยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ <laughs> เพราะว่ากดติดตาม กดไลค์กดใจ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมเนาะ เอาตามนี้ครับผม